สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลุยผักสวนครัวนะคะ หลังบ้านนะคะเป็นผักสวนครัวของคุณยายนะคะ เป็นสวนครัวอ่าผสมนะคะ พืชผักสวนผสมนะคะ อันนี้เป็นสวนแมงลักค่ะทุกคนสวยงามพอโดนฝนแล้วก็มี ยอดออกมานะคะ ข้างๆก็จะมีผักบุ้งนะคะขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือใบแมงลักนะคะ ใครไม่เคยเห็นต้นแมงลักเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆน้องๆหนูๆติดกันกับ สวนแมงลักนะคะ ก็จะเป็นมะนาวแป้นค่ะ อันนี้เป็นมะนาวแป้นไร้เมล็ดนะคะมะนาวต้นนี้นะคะ จะลูกดกและก็น้ำเยอะมากนะคะ ทุกคนมะนาวต้นนี้กำลังออกดอกนะคะ ออกดอกแล้วก็ลูกที่ติดไปแล้วกำลังจะอาพอดีเก็บนะคะกำลังจะแก่นะคะ แต่ตอนนี้ยังเก็บไม่ได้นะคะ มะนาวต้นนี้จะออกลูกเป็น ดกมากนะคะ แทบจะออกทุกกิ่งเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูกันนะคะ เห็นไหมคะอ่าเห็นไหมคะมะนาวคุณยาย อ่าคุณยายจะใช้ปุ๋ยธรรมชาติก็คือขี้ไก่นะคะ ขี้ไก่นี่เขาบอกว่าเอ่อกินหมากให้ใส่ขี้ไก่นะคะ คุณยายเป็นคนที่ปลูกอะไรก็สวยนะคะ ติดกันก็จะเป็นต้นมะเขือพวงนะคะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะกำลังออกดอกค่ะมะเขือพวง ติดกันก็จะเป็นต้นแคนะคะ ดอกแคนะคะ ข้างบนมีดอกอยู่นะคะ ดอกแค เห็นไหมคะสวยงาม จะมีพืชผักหลายชนิดนะคะ เห็นไหมคะ สมุนไพรค่ะ อ่าเห็นไหมคะอ่าสมุนไพรสวยๆ อันนี้จะเป็นผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนที่เราเอามาดองนะคะ ทุกคนอ่าเห็นไหมคะ คุณยายจะอ่าปลูกไว้เอาเมล็ดมันแล้วก็จะหว่านอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีไม่เยอะนะคะ อันนี้คือผักเสี้ยน อันนี้ขาวๆคือดอกผักเสี้ยนนะคะ อ่าเราจะเก็บยอดมันมาดองนะคะ ผักเสี้ยนนะคะเขาเรียกว่าส้มผักเสี้ยนนะคะ อันนี้เป็นดอกกระเจียวหวานนะคะ ทุกคน อ่ากระเจียวหวานนะคะ คือดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียวหวานนะคะว่านกระเจียว อันนี้เป็นตะไคร้นะคะ อ่าอันนี้จะเป็นมะเขือเหลืองนะคะ ทุกคนมะเขือเหลืองเอาใส่ส้มตำเอาใส่ส้มปลาน้อยก็ได้นะคะ เห็นไหมคะมันจะไม่คืนนะคะ เป็นมะเขือเหลืองกรอบนะคะ อันนี้เป็นตะไคร้นะคะ คุณยายปลูกไว้จะแตกกอสวยงามมากค่ะ เพราะมันเป็นช่วงฤดูฝนนะคะติดติดกันนะคะก็จะเป็น ข่านะคะ เป็นข่าน้ำนะคะข่าอ่อนนะคะ เราสามารถเอามาต้มมาแกงได้นะคะ ติดประกันก็จะเป็นอ่าอันนี้ไม่ดาไม่จำชื่อไม่ได้นะคะ น่าจะเป็นต้นทุเรียนเทศนะคะ ไม่แน่ใจนะคะว่าใช่ไหมนะคะ นี่ค่ะลูกจะเป็นอย่างนี้นะคะ คุณยายปลูกเอาไว้เขาบอกว่ามันเป็นยาเป็นสมุนไพรนะคะ อ่าอันนี้มันแล้งนะคะตะกี้มันแล้งลูกมันก็เลยเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูลูกสวยๆที่มันไม่แล้งนะคะลูกนี้จะสมบูรณ์ที่สุดนะคะ ต้นมันก็มีใบเขียวนะคะ อันนี้คือทุเรียนเทศนะคะอ่าหรือบ้านนอกบ้านอีสานเราเรียกบักเขียบฝรั่งนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นต้นสาคูนะคะ อันนี้เป็นสาคูขาวที่เขาใช้หัวมันหัวขาวๆนะคะ ข้างกันก็จะเป็นต้นมะรุมนะคะ นี่ค่ะใครไม่เคยเห็นต้นมะรุมจะเป็นแบบนี้นะคะอ่า อันนี้จะเป็นชะอมนะคะ อ่าต้นชะอมยอดใหญ่ๆวันนี้ป้าดาจะมาเก็บชะอมนะคะ เอาไว้แกงหน่อไม้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ชะอมพอโดนฝนแล้วยอดก็จะสวยงามค่ะทุกคน อันนี้เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ พืชผักสวนผสมสวนของคุณยายนวลนะคะ ของคุณแม่ป้าดาเองนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ต้นสาคูก็สวยนะคะ อีกนี่มีอีกกอหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหมดหน้าฝนเราก็จะขุดดูนะคะ อันนี้ข้างบ้านคุณยาย นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นอังกาบหนูนะคะ ถ้าใครไม่เคยเห็นต้นอังกาบหนูค่ะทุกคน
อยากปลูกใส่กระปลูกโลด
ขยับมาที่ข้างบ้านก็จะเป็นกระถางสะระแหน่นะคะ ทุกคน รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้เป็นต้น ผักหวานนะคะ ต้นผักหวาน อันนี้เป็นผักหวานใบเรียวนะคะ ไม่ใช่ผักหวานใบมนนะคะ อ่าอันนี้เป็นต้นอ่าเป็นกระถางผักแป้นนะคะ เป็นพืชตระกูลเดียวกับอ่ากุยช่ายนะคะ ทุกคน อ่าใครไม่เคยเห็นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ่าพืชผักสวนครัวบ้านคุณยายนะคะ ก็ได้นำเสนอผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ